ฌกสอสมแจ้งสมาชิกที่จะพ้นสภาพ หรือว่าผู้ที่จะหมดสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกฌกสอสมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ แล้วก็ในช่องเพจป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าปอก็จะนำข่าวของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือชื่อย่อๆก็ว่าฌกสอสมนะคะ มาแจ้งกับทุกท่านว่ามีสมาชิกจำนวน สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนที่จะต้องพ้นสภาพการเป็นสมาชิกฌกสอสมค่ะ เพราะอะไรนั่นเหรอคะ ก็เพราะว่าไม่มีเงินให้หัก สาม เดือนติดต่อกันค่ะ ก็คือหักไม่ได้หรือว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามก็คือท่านขาดการส่งเงินหรือว่าไม่เหลือเงินในบัญชีไว้ให้หักเป็นเวลา สาม เดือนค่ะธันวามกรากุมภานะคะ หักไม่ได้ติดต่อกัน สาม เดือน มันเป็นข้อบังคับของสมาคมนะคะ ที่จะต้องให้ท่านออก แต่ว่ามันก็มีทางออกอยู่นะคะ เดี๋ยวติดตามป้าปอมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งว่าสมาชิก สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คน จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ และท่านก็ต้องรีบทำด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะคัดชื่อออกในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับสมาชิก สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนนี้จะต้องทำ สาม ข้อต่อไปนี้นะคะ ก็คืออันที่หนึ่ง เพื่อไม่ให้ท่านหมดสิทธิ์ ท่านจะต้องรีบส่งเงินไปที่สมาคมนะคะ โดยท่านจะต้องโอนเงินไปที่บัญชีหมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า สอง สอง ห้า ห้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกสนะคะ สาขานนทบุรีในชื่อของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะคะ อันที่สองนะคะ เมื่อท่านโอนไปแล้วท่านก็จะต้องส่งสลิปเงินที่ท่านโอนนะคะ ระบุชื่อสกุลของตัวท่านเอง แล้วก็เลขบัญชีของท่าน ส่งทางไลน์ไปให้แก่สมาคมนะคะ ให้แอดไลน์สมาคมด้วยเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ชื่อไลน์ก็คือ แอท วี เอช วี Thailand นะคะ ท่านแอดไลน์นี้เป็นเพื่อนแล้วก็ส่งเอกสารไปตามนี้นะคะ อันที่สามก็คือ ท่านจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าท่านมีสิทธิ์ส่งเงินถึงแค่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ จะด้วยวิธีการที่ไปโอนที่ธนาคาร หรือว่าโอนต่างธนาคาร หรือว่าไปโอนที่ธนาคารธกสสาขาใกล้บ้านก็ได้ วิธีไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะโอนผ่านบัญชีอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ได้นะคะ ให้โอนเข้าบัญชีที่แจ้งมาตามข้อหนึ่งนะนะคะ ก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า สอง สอง ห้า ห้า ธนาคารธกสสาขานนทบุรีเนี่ยนะคะ ถ้าโอนแล้วก็รีบส่งสลิปไปนะคะ แล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเกินวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ทางสมาคมมีความจำเป็นจะต้องคัดชื่อท่านออกนะคะ และท่านก็จะหมดสิทธิ์ในการรับเงินสงเคราะห์ ถ้าหากว่าท่านเสียชีวิตลง แม้ว่าท่านจะเคยส่งมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าช่วงนี้ท่านไม่ส่งเลย สาม เดือนติดกันเนี่ย ท่านก็จะโดนคัดชื่อออกนะคะ รีบๆนะคะ ช่วยบอกต่อด้วยนะคะ ให้รีบๆส่งภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็จะส่งไปเท่าไหร่ดีล่ะ มีรายการบอกนะคะ เดือนธันวาท่านจะต้องส่งไป สองร้อยเก้า บาทค่ะ แล้วก็เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น เจ็ดร้อยสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับ รายชื่อ สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนสามารถตรวจสอบได้ที่ผู้รับผิดชอบงานหรือว่าศูนย์ประสานงานของจังหวัดท่านได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ส่งให้แต่ละรพสตแล้วนะคะ รายชื่อที่ค้างก็ตรวจสอบได้ที่ผอรพสตหรือเจ้าหน้าที่รพสต ในพื้นที่ของท่านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวเรื่องของสมาชิกที่จะโดนคัดชื่อออก หรือว่าพ้นสภาพการเป็นสมาชิกฌกสอสมมาแจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ มีข่าวดีๆ จะได้มาแจ้งเตือนกันกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนค่ะ ถ้าหากว่ามีคำแนะนำอะไรหรือสงสัยอะไรก็เขียนไว้ใต้คลิปของป้าปอได้เลยนะคะ หรืออยากแสดงความคิดเห็นอะไร หรืออยากให้ป้าปอทำเรื่องอะไรก็บอกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ